สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บักหนาขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ สวัสดีพี่น้องปองไปทางอีสานบ้านเฮามือนี้บักหนาขาว มีข่าวดีมาบอกพี่น้องทางอีสานบ้านเฮาผู้ใดหารถกระบะแคปออโต้โตสูงโต Prerunner ไม่น้อยๆสภาพนางฟ้า มือนี้ส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสายแรกที่โอนเข้ามาจองมือนี้เอาไปเลยเด้อพี่น้องส่วนลด หนึ่งแสน บาท ส่วนลด หนึ่งแสน บาท พี่น้องมาฟังบักหนาขาวสิบห้าไปเบิงรถพี่น้องเซินครับ ตัวนี้โตโยต้า Revo สองจุดสี่ E เครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเกียร์ออโต้กระบะแคปตัวสูง Prerunner โอ้โหพี่น้องครับ เบิงไฟหน้าใสปิ้ง สภาพสวยมากๆสปอตไลท์ ชุดแต่งรอบคันเลยตัวนี้ไฟ อ่าไม่น่าเช่นแล้ว ตัวนี้ไฟไม่น่าเช่นแล้วเด้อพี่น้องครับผมหน้ากระจังอันสวยงามสลับโครเมียมสลับสีดำเป็นสัญลักษณ์ของ Revo เลย หน้าสวยๆกันชนหน้าเดิมๆบอดี้สวยๆ รถปี สองพันสิบแปด ไม่คันนี้แค่ สี่หมื่น โล สี่หมื่น โลพี่น้อง ล้อแม็กเดิมๆอย่างไม่ไม่ดอกเต็มๆพี่น้องเอาไปพร้อมใส่งานเลย กระจกด้านข้างไฟเลี้ยวนะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างแล้วนะและที่สำคัญครับบันไดคางพร้อม มือจับโครเมียม นะครับพี่น้องเบิงด้านหน้ารถเรียบร้อยแล้วต่อไปสิเบิงด้านหลังของรถเด้อพี่น้องเด้อหลังคาแคลิบอยติดไม้ต้องมี หกถึงเจ็ดหมื่น บาทฟรี พร้อมหลังคาแคลิบอยพร้อมใส่งานโตนี่โตเล่นกันเลยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบพี่น้อง โต E กันชนหลังพร้อม เมื่อเปิดท้ายโครเมียม ไฟท้ายสวยงาม ตรงสเปคเลยโตนี่เป็นโต Prerunner โตสูงนะครับ โตสูง Prerunner โอ้โห บอดี้คันนี้ผมบอกเลยรถสีงามแห้งพี่น้อง บอดี้งามแห้ง ไม่น้อยรถมือเดียวปี สองพันสิบแปด ผู้ใดหาเกียร์ออโต้เดี๋ยวบักหนาขาวสิพาไปเบิงสภาพภายในพาไปเบิงสภาพของเครื่องเชิญครับโอ้โหพี่น้องมาเบิงสภาพภายในครับพี่น้อง นั่งสบายเบาะนี่ครับแล้วบ่เมื่อยแน่นอนเพราะว่าเขาออกแบบดีไซน์มาแบบว่ารองรับแผ่นหลังเขาเลยวิ่งต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลสบายแน่นอนวิสัยทัศน์ดี Airbag เอ บี เอส Full Option เครื่องเล่นมากมายเลยทีเดียวหน้าจอ ระบบแอร์เกียร์ออโต้สภาพภายในเบาะเดิมๆครับคันนี้เบาะเดิมออกห่างเบาะกำมะหยี่คอนโซลหนาสวยมากๆนะครับ การันตีคันนี้สภาพภายใน และที่สำคัญพี่น้องมาเบิ่งเลขไมล์เด้อ คันนี้ผมกล้าท้าเลยว่า เป็นรถกระบะที่แล่นน้อยที่สุดในประเทศไทย รถปี สองพันสิบแปด ผมกล้าการันตี ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโล สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโล ผมกล้าท้าเลยรถปี สองพันสิบแปด ไผไม่หน่อยกว่านี้ผมกล้าท้าการันตีรถสวยแบบนี้กล้าท้าการันตีพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนบอกหน้าขาวคอนเฟิร์มเยี่ยมกันอีกที่พี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮา สายแรกที่โอนเขามาจองรถคันนี้ขอให้อย่างด่วนอย่างรีบ เดี๋ยวนี้ ถ้าหารุ่นนี้อยู่ ลดจากป้าย หนึ่งแสน บาทราคาหน้าร้าน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่น้องจองสายแรกมือนี้ เอาไปเลยโปรโมชั่นพิเศษลด หนึ่งแสน บาท เหลือราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Revo สองจุดสี่ ออโต้ตัวสูง Prerunner เกียร์ออโต้นะครับสีขาวไม่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โล ไผสนใจ ด่วนด่วนและด่วนด่วนเดี๋ยวสิหาว่าบักหนาขาวบ่บอกเด้อพี่น้องเด้อ บักหนาขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์สนใจโทรเบอร์นี้ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สาม แปด เก้า ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สาม แปด เก้า ห้า หก รถบ้านคาร์ทูแฮนด์ จำซื้อนี่ไว้ รถมือนี่หนึ่งแสนบาท